ลูกตรวจสิแม่เป็นไรอยู่เนี่ยดูสิ
ใส่ไม่ถูกข้าง
เออแม่ไอใส่แว่นตาไม่ถูกข้างค่ะคุณหมอกลับมากลับมากลับด้านอย่างนี้ <coughs> โอ้ยไม่สบาย เออ <coughs> โอเคไหมคะ <coughs> เออ เป็นยังไงบ้างคะ เอาวาง นี่สิ
เดี๋ยว
โอ้สเตตพัง โอเค เป็นไงคะคุณหมอ คุณแม่ต้องเป็นยังไงคุณแม่ต้องทำอะไรไหมคะ
คุณแม่ไอค่ะ
<coughs> คุณแม่ไอแล้วคุณแม่ต้องทำอะไรไหมคะ คุณลูกคุณคุณลูกหมอจะให้คุณแม่กินยาไหมคะ
ให้กินค่ะ
ให้กินยาอะไรคะ
ช้อนค่ะ
ยาช้อนเหรอคะ ช้อน <coughs> คุณหมอจะไปจัดยาเหรอคะ คะคุณหมอ
ป้อนยาไหน
เอายามาให้แม่กินหน่อยค่ะ
นี่เอาช้อนใหญ่ๆดิ
ไม่ช้อน
นี่ โน่นโน่นตรงบาร์บี้นน
ช้อน
หัวโล้นนน
หัวสวยเลย
ตรงไหนคะช้อน โอ้
ป้อนกับ
ของเล่นคุณคุณหมอนี่แบบว่าโลกมากเลยนะคะ
นี่ไง นั่นเหรอ
โอ้คราวหลังคุณหมอจัดร้านดีๆหน่อยนะคะหายาไม่เจอเลย
นี่ไง
นั่นแหละเอาไปป้อนเลยเนี่ยเอาน้ำส้มมาป้อน
เอามาค่ะ <coughs> ไม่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 เอามามาป้อนเลยลูกมาเลยไม่ต้องมีน้ำส้มมา
ซ่อนไหน นี่ใช่ไหม
จ้ะ อ่ะเอายามาเลยค่ะ เดี๋ยวสิคะเอาใหม่เอาใหม่เทยาให้ดูใหม่สิคะเออโอ้โอ้มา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 กินอ่ะ อืม โอเค หายหรือยังคะ เอามาเช็คหน่อยหายหรือยัง มาเช็คหน่อยหายหรือยังคะคุณลูกอ่าเช็คหน่อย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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
ป้อนแม่ดา
อยู่นี่ไงลูกแว่นตาคุณหมอนะ โอ้แว่นตาก็กระจัดกระจายหายหมดเลย <coughs> ดูสิคะหายหรือยังใส่ผิดได้อีกแล้วค่ะคุณหมอ กลับใหม่กลับใหม่ อืม ไหนคะหายหรือยังมาจับดูสิจับดูคุณแม่สิคะ
เดี๋ยว อืม
มันไม่ถูกด้านไงคะลูกด้างหนูก็ไม่มีนะลูก อืม ใส่ตรงนี้ เอออย่างนี้แหละอ่ะเช็คดูสิ อืม โล่งขึ้นไหมคะ โอเคขึ้นนะ โอเคโอเคโอเคขอบคุณนะคะคุณหมอ
โอเคเสร็จแล้ว
โอเค